สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ เจอกันอีกแล้ววันนี้ วันพุธ ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกห้า วันนี้เรา จูนรถ พันสอง custom ปีสองพันสิบเก้ากันหนึ่งคันกันอีกหนึ่งคัน อ่าคันนี้ใส่ปลายท่อแต่งปลายคอปบ้า กองแต่งอาร์เนสบิ๊กมอนเตอร์ แล้วก็ใส่สายหัวเทียนเฮอริเคนของทางร้านเราเข้าไปด้วยแล้วก็กล่อง fuelpak สาม จูนมาแล้ว แต่ เขาบอกมันไม่จบ มารอบนี้เขาก็เลย มาให้ผมจูนแก้ให้ใหม่แล้วก็ใส่สายหัวเทียนผมด้วยแค่นั้น เดี๋ยวเรา จูนเสร็จทำอะไรเสร็จแก้เสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา มาดูกัน นะวัยรุ่นไปไปดูกัน อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้ ท่อกองกล่องที่ใส่นานยัง
ประมาณประมาณน่าจะพฤศจิกาครับปีที่ผ่านมา
ปีที่แล้วใช่ไหมเพิ่งจะใส่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เพิ่งจะใส่ครับ
อ่าก็คือ
ครับ
เดิมเดิมพี่เป็นรถเดิม
รถเดิมครับแปดศูนย์
รถเดิมโรงงานเลยแล้วพี่ก็ท่อกองแล้วก็กล่องปีปีกาปีแล้ว
อ่าครับ ใช่ ใช่ครับพฤศจิกาปีที่แล้วครับ
และ มันเป็นจังไดครับ
มันเป็นเอ่อคือ
ตอนนี้มันเป็นจังไดตอนนี้
เมื่อเมื่อประมาณประมาณเอ่อกุมภาเนี่ยผมผมขี่ไปปานนะครับ แล้วก็ลองลองอัดอัดอัดครั้งแรกเลยออกออกทางไกลแล้วก็เครื่องเนี่ยมันจะรู้สึกเอ่อไม่ smooth นะครับคือจะจะลั่นนะครับปังปังปัง
ตั้งตั้งแต่จูนใช่ไหม
เอ่อตั้งแต่ใช่ตั้งแต่จนผมออกยาวๆ
ใช่ไหมตั้งแต่เปลี่ยนเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือยังไม่มีโอกาสได้ขับขับทางยาวๆนะครับปกติก็จะขับในเมืองขับอะไรเงี้ยพระรามสองใกล้ๆก็ก็แต่ว่าความรู้สึกมัน มันยังไม่ใช่อะครับคือรถแทนเอ่อถ้าเปลี่ยนท่อกองกล่องแล้วมันน่าจะโล่งใช่ไหมครับแต่ผม
อ่าครับแล้วถ้าถ้าถ้ารถบอกว่าจูนแล้วจูนแล้วมันก็ควรได้ดี
อ่าผมว่าน่าจะต้องได้ดี
อ่าใช่ถ้าคำว่าจูนแล้วไม่ว่าจะดีแค่ดีมากดีน้อยดีแค่ไหนมันก็ควรที่จะรู้สึกว่ามันดีขึ้น
เอ่อ จะ แน่นอนแน่นอนใช่ใช่แต่ว่ามันมันมันความรู้สึกผมว่าตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนท่อกองกล่องนี่มันยังยังขับได้ได้นิ่มกว่า
อ่า พี่เปิดบลูทูธอยู่ไหมครับ
บลูทูธ
เครื่องพี่
เครื่องเครื่อง
เครื่องพี่ปิดบลูทูธก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
อ่าแล้วพี่ได้ ถามที่ร้านที่ทำให้ไหม
เอ่อเป็นเอ่อเป็นพี่คนหนึ่งที่เขาเขาเอานำ เอ่อพวกเอ่ออะไหล่เข้ามานะครับเขาจะไม่ได้มีร้านโดยเฉพาะวันนั้นที่เอามาติดตั้งนี่ก็คือพอของเขาก็มาแล้วก็นัดมาติดตั้งที่บ้าน
อ่านั่นแหละครับแล้วพี่ได้ถามว่าเออมันมัน จูนใหม่ได้ไหมมันอะไรมัน
เอ่อคือ คือก็ก็ขี่ขี่ไปได้แต่ว่ามันยังไม่ได้ เอ่อตามที่ต้องการนะครับคือรถรถรถที่จูนรถที่จูนมันน่าจะดีกว่ากว่านี้นะครับ คือในจูนใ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 นคือในเบื้องต้นเนี่ยคือตอนตอนที่มาติดตั้งเนี่ยคืออาจจะมีปัญหาว่าแบตหมดด้วยวันนั้นนะครับแบตหมดคือยังไม่ได้ลองเครื่องนะครับ
อ่าครับเพราะว่าจูนพวกนี้อันตรายพวกนี้แบตเตอรี่
ครับ ครับ
นั่นไม่ได้เลย
ในบลูทูธผมเปิดไปแล้วนะครับ
ปิดปิดครับพี่ใช่ครับ
อ๋อปิดแล้วครับ โอเคครับ
ปิดก่อน
ปั๊บ อ่ะปิดแล้วบลูทูธ
แล้วนึกไงมาหาผมครับ
คือติดตามมานานนะครับก่อนก่อนที่ผมจะออกออกฮาร์เลย์อีกผมก็ติดตามอยู่ว่าถ้าออกฮาร์เลย์เนี่ยมันอย่างน้อยเราก็ต้องหาหาช่างอะนะ ใกล้บ้านอะแต่ว่าแต่บ้านผมมันจะไม่ค่อยมีมี มีช่างมีร้านแล้วก็มีร้านอยู่ร้านหนึ่งแต่ว่าดูรู ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถใหญ่ๆนะครับ
กล่องอยู่ไหนพี่
อ่ะ
กล่องไม่มี
โอ้โหโดนแล้วผมอ่ะ
กล่องไม่มี ผมก็ว่าผมหาไม่เจอกล่องไม่มีไม่ได้เสียบไว้เขาเสียบให้พี่เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผม
เขาคืนไม่ใช่เขางานเสร็จแล้วเขาคืนให้พี่เหรอ
ใช่ครับผมเห็นนะเขาเขาติดมาให้ผมเลยแล้วก็รถเนี่ยผมเข้าศูนย์ครั้งหนึ่ง ศูนย์ครั้งหนึ่งแล้วก็นั้นผม
ภาวนาให้มันอยู่ในฝากระเป๋าข้างพี่นะ
ผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับ
ถ้าไม่งั้นพี่ก็ต้องกลับบ้านใหม่แล้วไม่มีกล่องนะ นี่ไง
อ๋อ
อ่าเด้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 มีกล่องมาให้แต่เขาไม่ได้ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โชคดีโชคดีพี่ไม่ต้องขับรถกลับบ้านแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่นะครับยังอยู่
อ่า เกือบแล้วเกือบได้เกือบได้ขับรถกลับบ้านไปเอากล่องแล้วเนี่ยเกือบแล้ว
ยังอยู่ <laughs> มาผม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ผมยังผมยังจำได้อยู่ว่าเฮ้ยกล่องมันยังอยู่กับรถเนี่ยมันไม่ได้ไปไหน
เนี่ยผมบอกแล้วเวลาจูนเสร็จอะบอกให้เสียบกล่องไว้
แต่ว่าตอน ครับ เออเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเสียบก็ได้เขาเอากล่องมาให้ผมแล้วก็
ถามว่าเสียบกล่องตัวเนี้ยมันเสียบก็ได้ไม่เสียบก็ได้ถ้าพี่ไม่ไม่สนใจกับมันแล้วพี่ก็ถอดเก็บแต่ถ้าเสียบไว้มันสามารถทำอะไรได้อีกหลังจากที่เราจูนเสร็จแล้วก็คือพี่มีที่จับโทรศัพท์
ครับ
พี่สามารถดู
อ๋อ
แบตเตอรี่ดู อุณหภูมิเครื่องดูรอบดูความเร็วดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดูองศาไฟจุดระเบิดดู
ครับ ครับ อ๋อ
อ่าการฉีดหัวฉีดดูได้หมดทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันของมันแบบ
อ๋อ ผ่านแอปพลิเคชัน
real time เลย คือหลังจากจูนเสร็จแล้วคือพี่สามารถดูได้ตลอดเวลาแต่ถ้าพี่ไม่เสียบไว้พี่ก็ดูอะไรไม่ได้เลยถึงแม้อยากจะดู
อ๋ออ่า ไม่น่าอ๋อ
ก็จะดูไม่ได้แต่ถ้าพี่ไม่คิดจะดูไม่คิดจะทำอะไรกับมันเลยอ่ะก็เก็บกลับบ้านแค่นั้นจบ แต่ถ้าคิดว่าพี่ดูอย่างน้อยก็เอาไว้ดูแบตเตอรี่
อ่า
ว่าเฮ้ยตอนนี้แบตเรา
เหลือเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่มีเท่าไหร่ไฟชาร์จดีไหม
ครับครับ
อ่าอย่างน้อยเลยคือดูแบตเตอรี่ดูอุณหภูมิเครื่องดู
โอ้
ดูวัดรอบได้แบบว่าไม่ต้องเราไม่ต้องมามองไอ้ตรงนี้
ไม่มอง โอ
มันก็จะเป็นจอใหญ่อยู่ตรงนี้ได้เลย
อ่าเข้าไปในในแอปแอปแอปพลิเคชันนะฮะครับครับ
อ่า ใช่ครับ ผมก็ว่าทำไมกล่องไม่มาสักทีเลย
เออโอ้ยผมตกใจเลยเมื่อกี้นะงั้นผมว่าเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบนึกว่าเขาพี่เอาไว้บ้านแล้วเกือบแล้ว เกือบได้กลับบ้านพระรามพี่ไปไหนเนี่ย
ผมอยู่นู่นนะทุกคู่นะครับ
อ๋อดูด้วย
สองนู่น อ่า
ดีแล้วยังอยู่ในกล่องข้างเนี่ย เกือบแล้วเกือบได้กลับบ้าน <laughs> เกือบเกือบเกือบ
เออ เกือบเกือบเกือบมาเที่ยว
แล้วคิดว่าผมจะจบให้ได้ไหมเนี่ย
ผมมั่นใจนะ
ฮะ
ผมมั่นใจเห็นรถเข้ามาแต่ละคันนี่ก็โอ้โหสภาพแย่กว่าผมยังยังยังออกไปได้เนี่ยผมก็ผมนะผม ผมผมว่าคง
อ่ะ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 มาแล้วก็เดี๋ยว
คง ครับผม ก็ช่วย
จัดให้
กับ
ก็ท่อคอป้าคันนี้ท่อคอป้ากองอาร์อาร์เนสบอนไอ้บิ๊กมอนเตอร์
อะไรเอส ใช่ใช่มอนสเตอร์
อ่าแล้วก็กล่องเอฟพี
ไอทีดีกรี
สาม
ครับครับ ผม ผม
จูนใหม่แล้วจูนแก้แล้วจะจบไหมเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ครับผม ได้ได้ครับ
มาลุ้นกัน
โดนโดน
อ่านี่เปลี่ยน ปั๊บขออนุญาต เบื้องต้นคิดว่าเปลี่ยนไหม
อ่าที่
จากการฟังเสียง
การเปลี่ยนเนี่ยโอเคเลยคือต่างต่างจากเดิม ต่างจากที่เข้ามาได้ ก็ เสียงที่ผมอยากจะได้คือประมาณเนี้ย
อ่าจากการอันนี้อันนี้อันนี้จูนให้แล้วแก้ให้แล้วสายหัวเทียนเปลี่ยนให้แล้วแต่ยังไม่ได้ไปลอง
อ่ายังไม่ได้มา
อ่าจากการฟังเสียงเบื้องต้น
ชอบชอบชอบ
อ่าคิดว่ามันเปลี่ยนจากของเดิมคิดว่าคิดว่ามันเปลี่ยนจากของเดิมพี่ไหม
ครับ อ่าต่างเปลี่ยนคือเอ่อโดยโดยฟังเสียงแล้วนะคือคือมัน
อ่า ฟังจากเสียงก่อน
ต่างชัดเจนอ่าแตกต่างชัด
อ่าคราวนี้พี่ไปลอง
เจน ครับ
ผมไม่มีไดโน่ให้ขึ้นคราวนี้มันต้องใช้ ถนนจริงเพื่อที่การขี่จริงๆว่ามันตอบโจทย์พี่ไหมวิธีลองก็คือ พยายามลองให้หมดในทุกๆเกียร์ ให้ได้เท่าที่จะเท่าที่จะลองได้ขอให้พยายามลองให้ได้เพื่อที่จะดูว่า เกียร์หนึ่งออกตัวไปเป็นยังไงตัดไม่ตัดสับเกียร์ห้อยไม่ห้อย พอสับเกียร์แล้วกระแทกคันเร่งส่งเนี่ยมีวอดวูบรอไหมหรือมันไปต่อเลยก็ว่ากันไปหนึ่งสองสามสี่ห้า ให้หมดให้ได้เพื่อที่จะดูว่าอาจบางทีอาจจะมีเกียร์สี่ไปเกียร์ห้ามีวอดก็จะได้รู้ว่าเออแสดงว่าเกียร์สี่ไปเกียร์ห้าเรายังมัน
ฟังฟังครับ
อ่าใช่เพื่อที่จะรู้ทุกเกียร์
ไปทั้งไปหมดเลย
อ่าใช่ว่ามันเป็นยังไงพี่จะเป็นคนขี่เร็วหรือ
ครับ
ไม่เร็วอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้คือการลองพยายามลองให้หมดให้ได้ดูก่อนว่าจูนไปแล้ว มันเป็นยังไงดีขึ้นไหมพอหลังพอขากลับ ก็ขี่แบบ ที่พี่ขี่สไตล์พี่เลยพี่อยากขี่แบบเกียร์สูงรอบต่ำลองดูว่ามัน ตอบโจทย์ไหมมันดีขึ้นกว่าตอนมาไหม
ได้
อ่าจะได้กลับมาก็จะได้แก้กันถูกไม่ใช่ว่าพี่บอกเออโอเคแล้วกลับบ้านเลยคือกลับบ้านไปแล้วเกิดรอบปลายมันไม่ได้
อ๋อ อ่าอ่า
อ่าพี่ก็ต้องกลับมาผมใหม่อันนั้นคือไม่ใช่เรื่องของผมแล้วผมต้องรอพี่อยู่นี่ผมไม่ได้ซีเรียสแล้วพี่ต้องเหนื่อยขี่มาอีกแต่ถ้าตอนนี้คือพี่ลองให้จบก่อน
ครับครับครับ
ส่วนการระยะยาวก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงเพราะถ้าระยะระยะต้นแล้วพี่สามารถลองได้ทุกเกียร์ มันต้องดีขึ้นแน่นอนใช่ว่ามันยังมีตดอยู่ไหมมันยังมีวอดเหมือนของเดิมอยู่ไหมมีสะอึกมีอะไรอยู่ไหม
คือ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 เดิมเนี่ยคือมันจะ มันจะลากรอบไม่ได้อะมันเออลากรอบไม่ได้คือเกียร์หนึ่งนี่แค่
อ่า
ออกไฟแดงปึ๊บเดียวประมาณห้าสิบเมตรอะมันก็ต้องเปลี่ยนละ
อ่า
อ่าต้องเปลี่ยนเกียร์สองละอ่า
อ่านั่นแหละคราวนี้พี่ไปลอง
ก็
ไปลองได้เลยอันนี้ท่อท่ออ่านี่ อันนี้ท่อคอปบ้าปลายท่อแต่งอย่างเดียวคอเดิม ปลายท่อแต่งคอเดิมอ่าคอปบ้าปลายคอปบ้ากองอ่าอาร์เนสบิ๊กมันเตอร์ สายหัวเทียนเฮอริเคน กล่อง เอฟ พี สาม แค่นั้นจบ
เขายังไม่ได้เสียบนะ
มาแล้ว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 โอ้ยเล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 ยแรงเกินแรงเกิน
เอาตัน เลยเลยเลย เขาไม่ได้เสียบ
เดี๋ยวเออ
อืม
เราจอดรถแล้วก็เสียบ จอดแล้วกลับเครื่องก่อน ครับจอดเลย ดับเครื่องก่อนครับ ลงก่อนลงก่อน
ยกนิ้วเลย
คุณแก้ให้ใหม่แล้ว
ครับ
พี่ไปลองเองแล้ว
ครับ
รู้สึกเป็นจังได
โอ้รู้สึกว่าม้ามันมาจากไหนไม่รู้มากันเยอะมากเลย torque แบบเรียกเรียกมาแบบเกียร์หนึ่งแล้วก็ลากลากได้ยาวขึ้น
อ่า
ยาวยาวยาวคิดว่าน่าจะ
อ่าพี่ใส่ให้ยับเลยผมไม่รู้ผมไม่ได้คนขี่
อ่า ใช่
พี่เป็นคนขี่พี่รู้สึกเองว่ามันดียังไงมันเป็นยังไง
แต่พอดีว่าจังหวะ จังหวะถนนมันอาจจะไม่มีวิ่งยาวๆนะฮะก็ลองลองอัดเท่าที่ได้ก็คือว่าเท่าที่ความรู้สึกผมนะครับ
อ่า อ่า อ่าครับ
ม้ามีเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วก็ไอ้ torque torque นะคือคือ torque อ่ะแล้วก็
อ่า
จากเดิมที่เราขี่นี่คือมันจะมันจะอั้นนะครับเกียร์หนึ่งนี่วิ่งวิ่งได้ไม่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 สุด
อ่าครับ อ่า
แต่นี้ก็คือสามารถที่จะอัดอัดได้ยาวเลยเกียร์หนึ่งเฉพาะเกียร์หนึ่งนะครับ
อ่า
เกียร์สองนี่ก็ก็อัดได้ก็ความรู้สึกมันจะ มันจะคล้ายๆกับว่ารถนี่มันจะพุ่งเกียร์สองนะ
อ่าครับ
พุ่งเลยเกียร์หนึ่งนี่ก็เหมือนกันพุ่งละ
อ่าเกียร์สอง
เกียร์สองนี่ก็ได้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 อยู่
เกียร์สาม
เกียร์สามเนี่ยพอดีจังหวะถนนมันมันไม่พอละ
จะบอกนะว่าพี่ไปสุดถนนแค่สองเกียร์ไม่เกินสามเกียร์
ก็สอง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 เกียร์สามเกียร์เนี่ยผมพยายามใช้ มัน
โอ้ถนนยาวอยู่นะ
ก็เล่นที่ผมอัดนั่นแหละหนึ่งเกียร์สอง
โอ้
แล้วก็
ถนนเส้นนั้นก็
ครับผมไปยูเทิร์นนะยูเทิร์นตรงอายูเทิร์นอ่ะกลับมาเนี่ยผมว่าเกียร์สามเนี่ยผม
สอง อ่า น่าจะสองสองสองกิโลอยู่
ผมแทบจะใช้ใช้ประคองรถอะคือ อ่าเอาเอาเอาละที
อ่า อ่าออกตัวตัดไหม
ไม่ไม่ตัดครับไม่มีตัด
อ่าสับเกียร์ห้อยไหม
อ่าไม่มีไม่มีห้อยไม่มีไม่มีห้อยไม่มีวูบไม่มีวูบเมื่อก่อนครับ
คือสับเกียร์ไม่มีห้อยเลยปึ๊บอ่ากระแทกคันเร่งส่ง
เร่งส่งเลยเร่งส่งเลย
ไม่มีไม่มีวอด
ตัดเกียร์แบบปุ๊บปุ๊บไปเลยครับครับ
โอ้
ผมว่าเออ
เมื่อกี้ไปลองมากี่เกียร์
<laughs> ผม ตัวเรื่องอะ
ได้ลองมากี่เกียร์
ผมลองประมาณสามเกียร์ยังไม่ถึงเกียร์เกียร์สี่เนี่ยไม่มีไม่มีโอกาสได้ใช้ครับ
สามเกียร์ คิดว่า
ผมว่าถ้าเกียร์สี่เนี่ย อ่าถ้าขี่ทางไกลๆเนี่ยผมว่าร้อยแปดเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่หนีไม่หนีไม่หนีเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์ห้าน่าจะ
นี่ ได้แล้วนู่นน่ะ
น่าจะถ้าถ้าเกิดรถรถรถเอ่อเซ็ตกันดีๆนะ
ใช่ เพราะว่าเครื่องพันสองกับ Sportster นะ
ครับ
ถ้าถ้าวิ่งบน dyno นะไม่ได้วิ่งบนถนนนะ
อ่าอ่าครับ
บน dyno อ่ะผมบอกเลยมีแน่ๆสองร้อยยี่สิบบวก
โอ้โห
กับสมรรถนะของมันจริงๆอ่ะที่เข็นออกมาจริงๆมีแน่ๆสองร้อยยี่สิบบวกแต่บนถนนจะถึงไม่ถึงนั่นอีกเรื่องนึง
ครับครับ ครับ โอ้โห ครับครับครับ
บนถนนมันอาจจะขี่ได้ไม่ถึงหรอกเพราะมันจะร่อนซะก่อนอ่า
อ่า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  ใช่ใช่
ใช่เพราะสิ่งที่ผม ให้ไป
ผมยังยังรู้สึกยังยังมือยังสั่นๆอยู่แบบแบบเฮ้ยมันมันติดมือครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดียว
ก็ แล้วตอนก่อนมา
เออก่อนมากันเรื่องครับผมประคองมาครับมาตอน
โอ้ ตายแล้ว จูนมาแล้วนะ
เออ ตอนมานี่ประคองมาครับประคอง
ผมผมมีหน้าที่แค่
อ่า
มอง กับมัน
รับจ้า
คำนวณกับมันว่า
อ่า
อะไร ที่ควรจะแก้ให้กับคันนี้ไปกับท่อคอปบ้ากองแต่งตัวนี้มีผมมีหน้าที่แค่นั้นว่าจะทำยังไงให้รถ
ครับ ผมผมบอกได้อย่างเดียวว่าคือพอใจสุดๆครับขอขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ทำรถมาออกมาแบบโอ้ได้เหมือนกับได้
วิ่งได้ดีขึ้น ป๊าด
torque มาได้แรงได้ม้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ <laughs> เคยขี่มามันไม่เคยอารมณ์นี้
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ผมผมบอกเลยว่าอย่างที่ผมบอกอะผมไม่ได้เป็นคนขี่ผมก็ไม่รู้หรอกว่า
<laughs> อ่า เออ ได้ได้ อ่า
มันจะดีขึ้นแค่ไหนยังไงอย่างที่ผมบอกอะพี่
อ่า อ่านะ
พี่ควรเป็นคนที่จะไปขี่เพราะว่าพี่เป็นคนใช้
ใช่ครับ
รถจริงๆ
สุดยอด
พี่จะรู้เองว่าก่อนกับหลัง
ผมขี่มา คือ สามปีสามปี
มันดีขึ้นยังไง
อยู่กับผมเนี่ยเอ่อจากจากเดิมศูนย์ศูนย์เลยนะออกจากศูนย์เลยนะครับก็ขับก็ได้เอ่อก็ถือว่าโอเคโอเค
อ่า
แล้วก็มาอัปเกรดเป็น stage one เนี่ยคืออาจจะจูนยัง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 ไม่ถูกใจอ่ะเดี๋ยวจนกว่าเนี่ยมามามาเจอจ่าเนี่ยก็
คิดว่ารถมันจะวิ่งได้ขนาดนี้ไหมความรู้สึกที่แรกแบบว่าคิดว่ารถมันจะแบบ
ผมผมคิดว่ามันไม่น่าจะ
เอางี้
มาไปกว่านี้ก็คือจากเดิมที่จูนเนี่ยผมว่าเราก็เคยวิ่งอ่ะร้อยร้อยร้อยห้าขึ้นนะครับร้อยห้าแล้วก็เอ่อ
อ่า
แต่ถามว่ามันมีอาการตดอย่างหนึ่งแล้วก็รถเนี่ยมันจะวืดวืด
อ่าครับ
วืดมันคือเหมือนเหมือนว่าเอ๊ะมันมันมันรอรอบรอรอบครับ
มันรอ อ่ามันรอรอบเวลาที่แบบส่วนมากที่เป็นก็คือพอเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บพอเราจะกระแทกคันเร่งเนี่ยอ่ามันจะรอนิดนึงอ่าใช่
ใช่ อ่ามันจะยืดใช่จะรอจะรอใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะลากได้ยาว
อ่า
ได้ยาวเกียร์หนึ่งนี่ลากได้จนเหมือนกับเหมือนกับเราบิดสุดเลยนะเหมือนกับเหมือนกับจะสุดเลยอ่ะใช่
อ่า โอเคหนึ่งไม่ไปร้อยร้อยร้อยสิบเลยนะ
ใช่ มันจะไม่ได้อย่างนี้เมื่อก่อนยังไม่ได้อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้
ผมก็ไม่รู้อะพี่ขี่ผมไม่ได้ขี่ผมมีหน้าที่แค่แก้ไขให้มันดีขึ้น
ได้ครับถูกครับครับ ครับครับได้ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
คิดว่าจบไหมเนี่ย
เอ่อ เอ่อเดี๋ยวจะต้องลองทางทางยาวอีกทีเลย
ไม่คิดว่าอ่าเบื้องต้นเบื้องต้น
ตอนนี้ตอนนี้ผมว่าผมว่าโอเคเลยผมพอใจมากจบอ่าใช่ใช่จบตรงนี้
อ่า คิดว่ามาหาผมมันจะจบไหมเนี่ย
เอ่อผมได้อย่างนี้ผมก็พอใจแล้ว
ไม่ทีแรกอะคิดว่ามาหาผมคิดว่ามันจะ
อ่ะ อ๋อ
วิ่งได้
เออก็ก็ยังคิดคิดอยู่ว่าแต่ว่าดูด้วยความมั่นใจนะที่ที่ดูที่เขามาก็โอเคเราตัดสินใจมาที่นี่นะครับจริงๆว่าทางที่ผมมาเนี่ยมันจะมีเยอะนะไอ้ร้านร้านร้านฮาร์เลย์เนี่ยผมยอมสามารถ
แบบนี้ไหม อ่าครับ อ่า
<laughs> เดี๋ยวมาที่นี่
พี่มาจากไหนเนี่ย
กุโคพระรามสอง
ป๊าด โอ้คนละ
คนละยกอ่า
อ่าเอาเอาง่ายๆสมุทรสาครดีๆเนี่ยใช่ไหม
อ่า อ่าหมุนก่อนใช่ใช่นั่นแหละกุอ่าอ่ามาถึงมาถึงนี่เนี่ยก็
มาปทุมธานีเนี่ยโอ้ ถ่ายแล้ว ไปกลับก็ร้อยกว่าโลนะเจ็ดเจ็ดสิบกว่าโลไปกลับก็ร้อยกว่าโล
เออ อ่าเราก็ก็ประมาณนั้นแหละ ใช่คือพิสูจน์ว่าเอ้ยโอ้มัน เกิด
ไม่มีอะไรต้องแก้นะ
ความ
คิดว่า
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีโดย
อ่า
โดย sense ที่ผมนะนะผมว่ามันตอบโจทย์ผมนะโอเคนะโอเค
อ่า อ่าเจ้าของเจ้าของบอกเจ้าของบอกจบก็จบไม่แก้ก็ไม่แก้จบ
อ่า อ่าอ่าอ่า เออจะให้ผมแก้ไงอยู่ในเมื่อแบบเฮ้ยเราไม่เคยขี่อย่างนี้
อ่าครับ
ความเร็วมันได้อย่างนี้
ก็ขอให้ขับขี่ให้สนุกยิ่งขึ้นขับขี่สนุกแล้วก็
อ่า ครับผมครับโอเค ครับ
ขับขี่ด้วยความปลอดภัยด้วยครับผม
ครับครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับจ๊ะขอบคุณครับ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 เออโอเคได้ได้แล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แน่นะ เพราะผมไม่ได้ไปขี่ผมไม่รู้กับพี่หรอกแน่นะ
แน่จริง จะบอกไงดีก็เดี๋ยวเอาลองขี่ จ้าขี่เลยเอาสักหน่อยนึงเอาไหมสักหน่อยนึง
ผมเบื่อแล้ว รู้หมดแล้ว อ่ะอันนี้พี่เขาหลังจากซื้อรถเสร็จแล้วพี่เขาร่วมทำบุญบ้านเด็กกำพร้าด้วยสองพันบาท ก็ให้มอบแมสกับสายของคอฮาร์เลย์ให้เป็นที่ระลึกก็ขอบขอบคุณแทนเด็กๆด้วยครับขอบคุณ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 ครับขอให้
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับขี่ท่องเที่ยวให้สนุกครับผมได้ครับ ขอบคุณครับได้ครับครับผม
ค่ะ